ตอนนี้พี่พิมพ์คำว่าสั้นนะครับ อะไรก็ตามที่มีคำว่าสั้นมันจะมาขึ้นตรงนี้ ถ้าพี่พิมพ์คำว่ากางเกงนะครับ กางเกงกางเกงนะครับ กด enter ปุ๊บ เห็นไหมครับ อะไรก็ตามที่มีคำว่ากางเกงมันก็จะมาขึ้นตรงนี้
I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band.
สวัสดีครับพบกับพี่หนึ่ง Firstone อีกครั้งนะครับใน Easy Excel ทำทุกวันมันก็ง่ายนะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการฟิลเตอร์ข้อมูลนะครับ จากทางด้านซ้ายจะเห็นว่าด้านซ้ายนะครับจะมีรายการที่เป็นพื้นสีขาวอยู่ตรงนี้นะครับ เวลาที่พี่มีการพิมพ์ criteria หรือเงื่อนไขเข้าไปในช่องสีฟ้าด้านบนตรงนี้นะครับ มันจะนะครับกรองมาเฉพาะข้อมูลที่มีข้อความตามที่พี่พิมพ์เท่านั้นอ่ะพี่ยกตัวอย่างแล้วกันเนาะสมมติว่าพี่พิมพ์คำว่าเสื้อเข้าไปนะครับ เสื้อปุ๊บเสร็จแล้วไปกด enter ปุ๊บเห็นไหมครับรายการที่อยู่ด้านล่างตรงนี้ครับ มันก็จะเปลี่ยนนะครับ ดึงมาเฉพาะรายการที่มีเสื้อให้พี่เนาะถ้ารายการไหนนะครับที่ไม่มีคำว่าเสื้ออย่างเช่นอันนี้นะครับกางเกงขาสั้น มันก็จะไม่ดึงมาอยู่ทางด้านขวานะครับอ่ะพี่ลองเปลี่ยนตรงนี้เป็นกางเกงบ้างนะครับ กางเกงนะครับ มันก็จะดึงมาเฉพาะรายการที่เป็นกางเกงเห็นไหมครับขาสั้นขายาวยีนนู่นนี่นั่นมันเอามาหมดนะครับ ก็เป็นวิธีการในการฟิลเตอร์นะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นวิธีการที่สามแล้วเนาะก่อนหน้านี้จะมีวิธีการที่หนึ่งนะครับ คือวิธีการที่ใช้ได้กับ Excel ทุกเวอร์ชันนะครับ กับอันที่สองเนาะอันนี้จะเป็นลักษณะของการมีมาโครเข้าไปเกี่ยวข้องนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็น Excel เวอร์ชันใหม่ขึ้นมาหน่อยนะครับ ที่มีสูตรฟิลเตอร์นะครับ สูตรฟิลเตอร์คืออะไรนะครับ เดี๋ยวลองไปดูกันเนาะอ่ะเดี๋ยวพี่จะไปไล่วิธีการทำดูเนาะเริ่มจากนะครับเดี๋ยวพี่จะอาตรงนี้ก่อนฟึบสมมุติว่านะครับ สมมุติว่าพี่จะให้ช่อง F ตัวนี้นะครับ พี่ทำเป็นสีฟ้าไว้ก่อนเนาะแล้วพี่พิมพ์คำว่าเสื้อเข้าไปเป็นตุ๊กตานะครับปึ๊บเสร็จแล้วนะครับพอพี่พิมพ์คำว่าเสื้อแล้วเนี่ยพี่จะให้มันหาข้อมูลทางด้านซ้ายนะครับคอลัมน์ A ตรงนี้เนาะพี่จะพิมพ์สูตรเท่ากับนะครับปึ๊บ S E A R C H search search แปลว่าค้นหาค้นหาอะไรนะพี่จะค้นหาข้อความที่อยู่ในคอลัมน์ F นะครับตรง เอฟ หก ตรงนี้เนาะที่ใส่สีฟ้าไว้เนี่ยพอพี่คลิกที่ เอฟ หก เสร็จแล้วพี่กดอะไรครับกด เอฟ สี่ ครับเพื่อล็อกไว้อ่าเห็นไหมครับพอกด เอฟ สี่ ปุ๊บมันจะมีสายดอลลาร์ขึ้นมาจำได้เนาะเสร็จแล้วใส่เป็นลูกน้ำนะครับแล้วก็มาคลิกที่ตรงนี้ครับช่อง บี เก้า ก็คือช่องที่เป็นรายการของเราที่อยู่ด้านหลังนี่เองเนาะเสร็จแล้วกดวงเล็บปิดอ่าอันนี้สูตร search หมายความว่าอะไรพี่แค่ไปไปค้นหานะครับค้นหาไอ้คำว่าเสื้อที่อยู่ในช่อง เอฟ หก เนี่ยนะครับดูว่ามันมีอยู่ในช่อง บี เก้า หรือเปล่านะครับถ้ามีนะครับมันก็จะขึ้นมาว่าอยู่ในอักษรตัวที่เท่าไหร่ของข้อความในเซลล์ บี เก้า นะครับพี่กด enter ครับปุ๊บมันจะบอกว่าอยู่ตัวแรกเลยนะครับคำว่าเสื้อเนี่ยคือคำแรกของของของ wording ที่อยู่ในเซลล์ บี เก้า เลยนะครับดังนั้นพี่ copy ตัวนี้ครับลากลงมาเนาะหากเรามีหนึ่งล้านบรรทัดเราก็ลากลงไปหนึ่งล้านบรรทัดนะครับง่ายๆนะครับทีนี้นะครับพี่ทำตัวอย่างไว้แค่นี้เนาะจะเห็นว่าบางอันที่มันไม่มีคำว่าเสื้อนะครับอย่างเซลล์เนี้ยมันเขียนว่ากางเกงขาสั้นถูกไหมมันไม่มีคำว่าเสื้อพอไม่มีคำว่าเสื้อปุ๊บมันก็เลยหาไม่เจอพอหาไม่เจอปุ๊บมันก็เลย error เนาะพี่จะให้ error เนี่ยมันหายไปการกำจัด error เนาะก็สูตรเดิมครับให้คลิกเข้าไปที่ด้านหน้าสูตรของเรานะครับแล้วพิมพ์คำว่า if error ครับ I F E R R O R วงเล็บเปิดครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่มัน error นะครับ ด้านหลังอ่ะพี่จะมาคลิกที่ด้านหลังนะ ใส่ไปลูกน้ำนะครับ แล้วใส่เลขศูนย์ไว้เนาะเพราะว่าตอนนี้พี่จะให้มันนับจำนวน ดังนั้นข้อมูลในช่องนี้ควรจะเป็นตัวเลขนะครับ เสร็จแล้วพี่กด enter ปุ๊บอ่ะแล้วก็ copy ครับลากลงไปครับหนึ่งล้านบรรทัดก็ลากลงไปครับปุ๊บเห็นไหมครับ ตัวไหนที่ไม่มีคำว่าเสื้ออ่ะมันจะขึ้นเป็นศูนย์นะครับ ตัวไหนที่มีคำว่าเสื้อมันจะขึ้นเป็นหนึ่งอ่ะพี่ลองเปลี่ยนเป็นคำว่าสั้นบ้างสั้น enter ครับ เนี่ยครับ ตรงนี้เนาะกางเกงขาสั้นมีคำว่าสั้นใช่ไหมมีคำว่าสั้นปุ๊บมันเลยนับให้ไอ้คำว่าสั้นเนี่ยมันคือตัวอักษรตัวที่เก้าเห็นไหมครับ กางเกงคาโก้ขาสั้นเห็นไหมครับมีคำว่าสั้นเหมือนกันเนาะสั้นอยู่ในตัวที่สิบสี่นะครับแขนสั้นอยู่ในตัวที่สิบสามนะครับถ้ามีคำว่าสั้นมันจะนับ digit ให้ แต่ถ้าไม่มีคำว่าสั้นปุ๊บมันจะนับเป็นศูนย์เลยนะครับอ่ะพอเราได้ตรงนี้นะครับตัวนี้จะเป็น reference แล้วเนาะทีนี้เราก็ใช้สูตรฟิลเตอร์แหละนะครับง่ายๆเนาะเอ่อพี่จะคุมตัวนี้มาก่อนนะครับเอาหัวตารางไว้ตรงนี้ปุ๊บอ่ะแล้วพี่ก็จะใส่เป็นสีฟ้าอ่าสีฟ้าไว้ก่อนเนาะเสร็จแล้วนะครับพี่จะพิมพ์สูตรอย่างนี้นะครับ เท่ากับ F I L T E R นะครับถ้าน้องมีสูตรฟิลเตอร์เวลาเราพิมพ์คำว่าฟิลเตอร์เข้าไปเนี่ยมันจะมีตรงนี้ขึ้นมาเห็นไหมครับ ถ้าพิมพ์แล้วไม่มีตัวนี้ขึ้น แสดงว่าใช้สูตรฟิลเตอร์ไม่ได้นะครับ ก็ดูคลิปนี้ไม่ได้เนาะเดี๋ยวถ้าใครอยากจะทำได้แบบนี้นะครับ แต่ว่าใช้วิธีที่ Excel เวอร์ชันเก่าๆก็สามารถทำได้เนี่ยเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านหลังนะครับ ก็ไลค์ไถไปที่จบคลิปเลยนะครับ แล้วก็ไปคลิกที่วิดีโอด้านหลังเนาะเดี๋ยวพี่จะทำไว้ที่ end screen ให้นะครับ แต่สำหรับน้องที่กดแล้วมันขึ้นคำว่าฟิลเตอร์ให้พิมพ์ตามพี่นะครับ เท่ากับฟิลเตอร์นะครับวงเล็บเปิดเนาะแล้วก็คลุมตรงนี้ครับปุ๊บข้อมูลที่เราต้องการจะเอามาเนาะพี่ต้องการรายการต้องการยอดขายต้องการยอดรวมอ่ะสมมติเอามาตรงนี้เนาะ ปุ๊บนะเสร็จแล้วก็ใส่ลูกน้ำครับปุ๊บแล้วเรานะครับก็คลุมนะครับคลุมข้อมูลตรงนี้ ตรงนี้นะครับฟืบ นี่ครับเสร็จแล้วก็พิมพ์มากกว่าศูนย์นะครับหมายความว่าอะไรพี่จะฟิลเตอร์นะครับโดยเอาข้อมูลที่อยู่ในกรอบสีฟ้านี้เนาะกรอบสีฟ้านี้นะเอามานะครับแต่เอามาเฉพาะที่บรรทัดนะครับโดยดูจาก เอ เก้า ถึง เอ ยี่สิบ ก็คือตรงนี้เนาะ เอ เก้า ถึง เอ ยี่สิบ นะครับถ้าน้องมีล้านบรรทัดก็คุมตั้งแต่ เอ เก้า ถึง เอ หนึ่ง ล้านนะครับแล้วก็ใส่เครื่องหมายมากกว่าศูนย์นะครับเสร็จแล้วนะครับใส่ลูกน้ำครับต่อมานะครับกรณีที่ค้นหาคำนั้นไม่เจอจะให้มันขึ้นว่าอะไรอ่ะพี่จะให้มันขึ้นคำว่า ไม่มีอ่ะพี่พิมพ์คำว่าไม่มีนะครับโดยคำว่าไม่มีเนี่ยจะต้องอยู่ในฟันหนูนะครับเป็นเครื่องหมายคำพูดเนาะอ่ะเสร็จแล้วก็ใส่เป็นวงเล็บปิดครับแล้วกด enter ครับปึ๊บนี่เห็นไหมครับง่ายๆเนาะเสร็จแล้วนะครับตัวนี้เราไม่ต้องการให้ใครเห็นเนาะแล้วก็ซ่อนไปนะครับคลุมแล้วก็เปลี่ยนตัวหนังสือเป็นสีขาวซะนะครับไม่มีใครเห็นแล้วนะครับทีนี้อ่าพอเราได้อย่างนี้แล้วอ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับตอนนี้พี่พิมพ์คำว่าสั้นนะครับอะไรก็ตามที่มีคำว่าสั้นมันจะมาขึ้นตรงนี้ถ้าพี่พิมพ์คำว่ากางเกงนะครับกางเกงอ่ะกางเกงนะครับกด enter ปึ๊บเห็นไหมครับอะไรก็ตามที่มีคำว่ากางเกงมันก็จะมาขึ้นตรงนี้นะครับมันสามารถทำข้ามชีตได้ด้วยนะเราสามารถทำข้ามชีตได้ด้วยนะครับแต่ตอนนี้พี่จะทำโชว์ว่าเป็นหน้าเดียวกันก่อนนะครับอ่ะทีนี้ เอ่อเมื่อกี้ตามตัวอย่างเนาะมันจะมีสีขึ้นด้วยเห็นไหมครับ ถ้ามีข้อความมันจะขึ้นสีเนาะถ้าไม่มีข้อความก็จะเป็นสีขาวปกตินะครับปึ๊บเดี๋ยวทำให้ดูเห็นไหมครับ ถ้ามีข้อความแค่ไหนก็จะขึ้นสีเท่านั้นทำยังไงอ่ะวิธีการเนาะคลุมนะครับคลุมบรรทัดแรกก่อนเฉพาะบรรทัดแรกบรรทัดเดียวนะครับ ตั้งแต่เอ่อ เอฟ เก้า จนถึง เอช เก้า นี่ครับตรงนี้ที่พี่ทำไว้นะครับ เสร็จแล้วก็มาที่ Home ครับปึ๊บนะครับ แล้วก็มาที่ Conditional Formatting นะครับ แล้วก็มาที่ New Rule อ่าแล้วก็มาเลือกตรงนี้ครับ format only cell นะครับปึ๊บอันที่สองเนาะแล้วก็มาเลือกตรงนี้ครับ form only cell with นะครับคลิกขึ้นมาแล้วก็มาเลือกตรง no blank ปึ๊บอ่าเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เนาะเซลล์ไหนก็ตามนะครับที่ไม่ blank เนาะพี่จะให้มันเปลี่ยน format นะ format ก็คือคลิกที่ format ตัวนี้ครับ แล้วก็พี่จะให้ fill มันเป็นสีอะไรดีนะครับ fill เป็นสีฟ้าธรรมดาแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือจะกด effect ก็ได้ปึ๊บเลือก effect แบบพี่ก็ได้นะครับ พี่ชอบเล่น effect เนาะมันสวยดีนะครับปึ๊บเสร็จแล้วก็กดโอเคนะครับเปลี่ยนเส้นด้วยเส้นต้องการให้มีสีขาวเอาไว้ด้านล่างอย่างเดียว กดโอเคนะครับ กดโอเคปึ๊บเห็นไหมครับ มันก็จะกลายเป็นแบบนี้แล้วเนาะแต่ตอนนี้เมื่อกี้เราคุมแค่นี้ใช่ไหมแต่ทีนี้เราต้องการให้มันคุมลงไปถึงด้านล่างสุดเลยนะครับ ก็วิธีการก็คุมที่เดิมนะครับ แล้วก็มาที่ Home นะครับ Conditional Formatting Manage Rule นะครับนี่เห็นไหมครับ ตอนนี้เราคุมที่ เอฟ เก้า ถึง เอช เก้า เนาะพี่จะเปลี่ยนจาก เอฟ เก้า ถึง เอช เก้าร้อย เลยนะครับ เสร็จแล้วก็กด Apply นี่เห็นไหมครับ ถ้ามีข้อความมันก็จะขึ้นสีให้ ถ้าไม่มีข้อความมันก็ไม่ขึ้นสีนะครับอ่าตรงนี้พี่จะลองเปลี่ยนเป็นสั้นนะครับ เปลี่ยนเป็นคำว่าสั้นดูนะครับปุ๊บ Enter จึ๊บอ่าเห็นไหมครับ มีข้อความขึ้นสี ไม่มีข้อความก็ไม่ขึ้นสีนะครับ มันก็จะกรองมาให้ที่ตรงกับ wording อ่ะสมมติเราใส่ข้อความอะไรที่ไม่มีใน wording นั้นเข้าไปนะครับ กด enter เห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นว่าไม่มีแค่นี้เลยนะครับอ่ะก็เป็นวิธีการที่สามเนาะสำหรับน้องที่มีสูตรฟิลเตอร์นะครับ สูตรฟิลเตอร์ตัวนี้นะครับมีประโยชน์ค่อนข้างเยอะเนาะแต่จะอยู่ในเวอร์ชั่นใหม่ๆเท่านั้นนะครับ หากน้องๆชอบใจคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับและที่สำคัญแชร์ความรู้นี้นะครับให้กับเพื่อนของเราเราจะได้เก่ง Excel ไปด้วยกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ